สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดี วันที่เก้านะครับเดือนกุมภาพันธ์ครับซึ่งตรงกับวันศุกร์นะครับแล้วก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับสวัสดีปีใหม่นะครับสำหรับพี่น้องนะครับที่เป็นคนไทยเชื้อสายจีนทุกๆท่านนะครับหรือแม้แต่คนไทยด้วยกันทุกคนนะครับวันนี้นะครับแอดมินอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิครับมาทำงานแล้วก็มาเก็บภาพบรรยากาศนะครับของ สนามบินสุวรรณภูมินะครับในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับหยุดยาวนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งคนบ้านเรานะครับคนไทยครับที่ มี ช่วงวันหยุดแบบนี้ครับแล้วก็คนจีนนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้านเราอย่างเวียดนามจีนมาเลฮ่องกงสิงคโปร์ครับวันนี้นะครับทุกคนก็คนก็เริ่มที่จะออกเดินทางกลับ บ้านหรือว่าไปเที่ยวตามต่าง จังหวัดหรือตามที่ต่างๆนะครับที่นิยมนะครับอย่างวันนี้นะทุกคนผมจะให้ดูบรรยากาศที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับมีทั้งกลุ่มคนไทยนะครับที่เป็นกลุ่มคณะหมู่คณะครับไปเที่ยวยังต่างประเทศหรือว่าตามจังหวัดอื่นๆทั่วไปแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งที่เป็นกลุ่ม ชาวจีนนะครับที่อยู่ตามภูมิภาคต่างๆครับที่เดินทางมาเที่ยวยังบ้านเรานี่ครับวันนี้ครับแอดมินก็จะพาทุกคนไปดูบรรยากาศที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับว่า จะคึกคักแล้วก็หนาแน่นไปด้วยคนจีนมากน้อยแค่ไหนครับนี่ฮะ ปกตินะครับแอดมินมาที่นี่เมื่อก็น่าจะเดือนที่แล้วครับหนึ่งเดือนที่แล้วครับก็จะมีชาวยุโรปครับเยอะมากครับที่เดินทางมาสุวรรณภูมิบ้านเราครับแต่วันนี้นะครับช่วงอาทิตย์นี้นะครับก็จะเป็นเวลาพิเศษนะครับสำหรับคนจีนครับทั่วโลกเลยครับที่จะถือโอกาสนะครับในการเฉลิมฉลองแล้วก็ นำวันหยุดนะครับมาเที่ยวพักผ่อนครับตามจุดหมายต่างๆครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือกรุงเทพมหานครหรือประเทศไทยบ้านเรานะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งภูเก็ตเชียงใหม่นะครับ ก็จะ เยอะไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวจีน ซะส่วนใหญ่นะครับในช่วง สอง สาม สี่ วันที่ผ่านมานี้ครับทุกคนนี่ฮะให้ดูครับ มีเจอบรรยากาศแบบนี้ในช่วง เทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับแล้วก็ถัดมานะครับเดือนกุมภานะครับวันที่แปด เก้า สิบช่วงนี้ก็จะเป็นเทศกาลตรุษจีนนะครับ แอดมินไม่อยากคิดถึงเดือนเมษาครับที่ทาง บ้านเราครับทางนโยบายของรัฐบาลนะครับเขาจะมีการให้เล่นน้ำสงกรานต์ทั้งหมดยี่สิบเอ็ดวันครับโอ้โหไม่คิดว่าแบบถ้าเป็นอย่างแบบนั้นจริงๆนะครับ นักท่องเที่ยวครับจะเยอะมากน้อยแค่ไหนครับในเดือนเมษายนนี้ครับนี่ฮะ นี่ครับผมคิดว่าการจัดแคมเปญแบบนี้ครับจะทำให้นี่ครับเม็ดเงินต่างๆนะครับเข้ามาบ้านเราครับเยอะมากแล้วครับแต่ที่สำคัญผมคิดว่านะครับการบริหารจัดการนะครับก็เป็นส่วนสำคัญนะครับว่าในเมื่อเรามีนักท่องเที่ยวมาเยอะมากแล้วนะครับเราจะทำยังไงให้ทุกอย่างมันสะดวกสบายครับไม่ใช่แบบมาแล้วคือมีแต่ปัญหานะครับแต่ผมคิดว่านะครับอย่างน้อยๆคือ คนไทยรัฐบาลบ้านเราครับก็มีความพร้อมครับมีความเป็นมืออาชีพพอครับที่จะทำทุกอย่างให้มันดู smooth ให้มันดูแบบ โอเคผ่านไปได้ด้วยดีครับ นี่ฮะปีนี้นะครับทุกคนก็มาลุ้นกันครับผมคิดว่านะครับเป็นอีกปีหนึ่งที่ น่าสนใจแล้วก็นี่ครับปริมาณของนักท่องเที่ยวนะครับจำนวนนักท่องเที่ยวครับก็คงจะเยอะมากๆเนี่ยครับอย่างอย่างเงี้ยฮะ อันนี้ก็จะเป็นไฟล์จีนนะครับมีทั้งคนไทยส่วนหนึ่งแล้วก็คนจีนส่วนหนึ่งครับที่เดินทางกลับบ้านครับทุกคนนี่ฮะ ท่านผู้ชมครับ อันนี้คือในส่วนของโถงผู้โดยสารพักคอยครับของผู้โดยสารนะครับที่จะเดินทางไปยังต่างประเทศครับ จะให้ดูของวันนี้ครับวันศุกร์นะครับ โอ้โห ทุกคนอันนี้คือไม่ได้เฉพาะเป็นชาวต่างชาตินะครับ ส่วนหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มคนไทยครับที่หลังจากที่ทำงานเสร็จนะครับ คนที่มีธุรกิจหรือว่าทำงานเกี่ยวกับคนจีนนะครับ ก็นะครับเป็นช่วงที่เดินทางท่องเที่ยวครับ หลังจากที่เหนื่อยๆกันมาทั้งปีนะครับ เป็นช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับ เดินทางไปเที่ยวไม่ว่าจะเป็นจุดหมายหลักๆที่บ้านเรานิยมไปก็เช่นสิงคโปร์ครับ เกาหลี ญี่ปุ่นนี่ครับ ทุกคนนี่ฮะ บรรยากาศที่สนามบินวันนี้ดูคึกคักมากเลยฮะนี่ครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับที่ผมได้ข่าวมาอย่างที่ญี่ปุ่นตอนนี้ก็หิมะกำลังตกครับ ก็ส่วนมากคนไทยก็นิยมจะไปครับ แล้วก็มีบางเขตบางจังหวัดของเขาครับที่มีดอกสุกุระซากุระเริ่มบานครับ ก็เป็นทำให้ญี่ปุ่นนะครับเป็นจุดหมายหลักที่ค่อนข้างที่จะเป็นที่นิยมสำหรับคนไทยบ้านเราครับ รองลงมาก็น่าจะเป็นเกาหลีนะทุกคนเนาะใช่ไหมครับเกาหลีญี่ปุ่นนี่ครับเป็นจุดหมายหลักๆของคนไทยครับ ช่วงเทศกาลหยุดยาวอย่างช่วงตรุษจีนอย่างนี้ครับ แล้วก็อีกทีก็ช่วงปีใหม่แล้วก็สงกรานต์ครับนี่ฮะ ที่จะเห็นบรรยากาศแบบนี้ดูคึกคักนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูในส่วนบรรยากาศผู้โดยสารขาออกก่อนนะครับ ผมคิดว่าถ้าเย็นกว่านี้ครับหมายถึงเวลาช่วงเลิกงานนะครับ บรรยากาศที่สนามบินสุวรรณภูมิน่าจะคึกคักมากกว่านี้ครับ อันนี้เป็นเวลาช่วงบ่ายสักสองบ่ายบ่ายสองโมงครับ ส่วนหนึ่งนะครับคนไทยนี่ครับก็ยังทำงานอยู่ครับ ผมคิดว่านะครับ หลังจากที่เลิกงานเสร็จแล้วครับนี่ครับ การเดินทางนะครับไปเที่ยวตามจุดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งภายในแล้วก็ระหว่างประเทศนะครับ น่าจะคึกคักมากกว่าช่วงตอนนี้ครับทุกคน คนจะให้ดูตรงส่วนนี้ครับนี่ครับคึกคักมากเลยครับนี่ฮะ แอดมินไม่ได้มาสนามบินสุวรรณภูมิเกือบเกือบหนึ่งเดือนเลยทุกคนเพราะว่าติดภารกิจแล้วก็ออกต่างจังหวัดซะส่วนใหญ่ครับวันนี้ครับก็เป็นวันแรกที่ได้มาที่นี่ครับเห็นไหมครับทุกคนนี่ครับก็จะมีเจ้าหน้าที่ครับตำรวจท่องเที่ยวครับคอยดูแลนะครับไม่ต้องกลัวนะทุกคนว่าจะมีมันเรื่องการลักเล็กขโมยหรือว่าการก่ออาชญากรรมครับเพราะว่าในช่วงเทศกาลอย่างเงี้ยครับคนเยอะนะครับเจ้าหน้าที่นะครับก็จะเพิ่มมาตรการเข้มงวดมากขึ้นครับเพื่อดูแลนักท่องเที่ยวให้ได้รับความปลอดภัยแล้วก็ได้รับความสะดวกสบายอย่างที่สุดเลยครับ อันนี้บรรยากาศนะครับในส่วนของผู้โดยสารนะครับที่เดินทางออกยังต่างประเทศนะครับนี่ครับจะให้ดูบรรยากาศเดี๋ยวแอดมินจะพาทุกคนไปดูข้างล่างนะครับว่าในส่วนของผู้โดยสารขาเข้าครับจะวุ่นวายแบบนี้ไหมครับว้าวตรงนี้น่าจะเป็นจุดอีกหนึ่งนะครับที่เหมาะสำหรับการถ่ายรูปครับมี โคมไฟจีนแล้วก็มีรูปมังกรครับปีนี้เป็นปีมังกรทองนะครับท่านผู้ชมนี่ฮะ สวยงามมากเลยนะครับ สวยงามไหมครับทุกคนนี้อันนี้คือเขามาประดับไว้นะครับนี่ครับที่สนามบินสุวรรณภูมิครับเห็นไหมฮะจริงๆจะบอกว่าประเทศไทยบ้านเราครับมีการเฉลิมฉลองทุกเทศกาลจริงนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นสงกรานต์แบบไทยๆสงกรานต์แบบจีนสงกรานต์แบบทั่วโลกครับปีใหม่วาเลนไทน์ฮาโลวีนทุกอย่างครับนี่ฮะโหให้ดูบรรยากาศนะครับนักท่องเที่ยววันนี้ครับนี่ฮะเริ่มจะคึกคักแล้วครับนี่ครับส่วนหนึ่งก็นี่ครับเดินทางกลับบ้านครับหลังจากที่เที่ยวเสร็จแล้วแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็กำลังจะเดินทางมาเที่ยวยังบ้านเราครับอันนี้คือในส่วนของผู้โดยสารขาออกก่อนนะครับเดี๋ยวจะแอดมินจะพาทุกคนไปดูข้างล่างนะครับให้ดูครับนี่ครับคิวยาวมากเลยนี่ฮะครับตอนนี้ผมมาอยู่ในส่วนของโถงผู้โดยสารขาเข้าครับระหว่างประเทศแล้วครับทุกคนจะให้ดูครับคึกคักมากตอนนี้เป็นเวลา สิบห้านาฬิกาครับให้ดูครับโอ้โหอันนี้ประตูสามนะครับเป็นที่จุดนัดพบนะครับระหว่างผู้โดยสารและก็คนที่จะมารอรับไม่ว่าจะเป็นทั้งส่วนของรถคนขับครับบริษัทเอเจนซี่ต่างๆครับจะให้ดูวันนี้ให้ดูฮะโอ้โหอันนี้จะเป็นกรุ๊ปหนึ่งนะครับนี่ฮะให้ดูนี่ครับโอ้โหตรุษจีนแต่อินเดียก็เยอะครับอินเดียก็ยังเป็นจุดหมายหลักตลาดหลักเช่นกันครับให้ดูบรรยากาศครับทุกคนโอ้โหนี่ครับถ้าจะเดินไม่ได้เลยครับตรงนี้จริงๆนะครับอันนี้บรรยากาศสดๆนะครับของวันที่เก้านะครับเดือนกุมภาครับทุกคนให้ดูบรรยากาศก่อนนะครับนี่ฮะโอ้ถ้าใครนะครับทุกคนมาเที่ยวนะครับตามจุดต่างๆของบ้านเราช่วงนี้ต้องทำใจนะครับเรื่องการรอคิวการเข้าแถวนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนของทั้งวัดวาอารามต่างๆห้างสรรพสินค้าร้านอาหารทั่วไปครับแม้แต่สนามบินวันนี้ครับทุกคนไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้เลยฮะให้ดูอืมผมสอบถามพี่นะครับที่เป็นมัคคุเทศก์ชาวชาวคนจีนนะครับบอกว่าจริงๆวันนี้เป็นวันไหว้นะครับแต่ว่าหลังจากช่วงบ่ายผ่านไปแล้วครับทุกคนนะครับก็จะมีส่วนหนึ่งครับที่จะเริ่มเดินทางออกมาเที่ยวมาหาความสุขให้กับตัวเองแล้วครับทุกคนเพราะว่าอย่างประเทศบ้านใกล้เรือนเคียงของเราเช่นมาเลเซียสิงคโปร์ครับก็จะเป็นไฟล์สั้นๆครับ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับก็ทำให้ช่วงบ่ายวันนี้ครับนี่ครับก็เริ่มแล้วครับเริ่มคึกคักแล้วครับวันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับนี่ครับแล้วก็ยาวไปถึงวันเสาร์อาทิตย์เลยครับที่จะมีนักท่องเที่ยวเยอะแบบนี้ครับทุกคนนี่ฮะอืมนี่ฮะอันนี้ก็จะเป็นป้ายนะครับนี่ครับต้องรอเช็คชื่อป้ายตัวเองครับนี่ฮะ ท่านผู้ชมปีนี้นะครับ ผมคิดว่านะครับ ต่ำๆนะครับ เราน่าจะได้ถึง สามสิบ ล้านแน่ๆนะ <laughs> ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ แล้วยิ่งแบบว่าจัดแคมเปญนะครับ สงกรานต์ ยี่สิบ กว่าวันนะครับ ในเดือนเมษายนนี้ครับ เล่นกันให้กระหน่ำเลยครับ ผมคิดว่านะครับ นักท่องเที่ยวก็คงแบบ โอ้โห เข้ามากันเยอะมาก ให้ดูนะครับทุกคนบรรยากาศ ให้ดูครับ หลังมาไม่ขาดสายเลยฮะ โอ้โห ทุกคน sorry นี่ฮะ เห็นไหมฮะ ให้ดูครับ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามโมงนะครับ ทุกคนนี่ฮะ ให้ดูออกมาเรื่อยๆเลยครับ ว้าว sorry ให้ดูครับทุกคน ให้ดูบรรยากาศตรงนี้ครับ ให้ดูครับสดๆเลยทุกคนตอนนี้บรรยากาศ เยอะมากจริงๆเลย นี่ครับ เห็นไหมฮะ จริงๆก็คืออยากให้เป็นแบบนี้ตลอดไปทุกวันนะครับ แต่ว่าก็อย่างที่ผมเรียนไปนะครับ จะมีช่วง low season นะครับ ในช่วงเดือนที่มีฝนตกเยอะๆครับ ประมาณเดือนสิงหากันยา ช่วงนั้นเป็นช่วงมรสุมครับ โอ้โห ทุกคนให้ดูครับวันนี้ เครื่องลงพร้อมกันแน่นๆจุกๆเลยครับ ให้ดูบรรยากาศครับโอ้โห ผมคิดว่านักเที่ยวส่วนหนึ่งก็คือมาเที่ยวกรุงเทพเป็นหลักนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะไปที่พัทยาไปเชียงใหม่ครับ หรือไปหัวหินไปภูเก็ตแบบนี้ครับทุกคน บรรยากาศช่วงนี้นะครับ ที่ตามต่างจังหวัดนะครับ อย่างที่ผมเดินทางมานะครับ ช่วงเชียงใหม่ของเชียงใหม่หรือภาคอีสานครับ กลางวันจะร้อนนะครับทุกคน กลางวันจะร้อนมาก แต่กลางคืนอากาศจะเย็นสบายครับ ซึ่งแตกต่างจากกรุงเทพมหานครมากๆเลยครับ เดือนนี้นะครับ กุมภาก็ยังอยู่ในอากาศที่เย็นสบายนะครับ ในช่วงเวลากลางคืนครับ กลางวันก็อาจจะร้อนบ้างนะครับ แต่ว่ากลางคืนนี้เย็นสบายครับ น่าเที่ยวครับ ให้ดูทุกคนนี่ครับ มาเรื่อยๆเลยครับ ไม่หยุดเลยจะให้ดูอีกตรงโซนนี้นะครับ นี่ครับ ให้ดูอีกประตูนึงครับ ให้ดูมาแล้วครับทุกคนนี่ครับ เวียดนามอีกกรุ๊ปหนึ่งครับ หลังจากที่เราไม่เห็นเวียดนามมานานนะครับ มาแล้วช่วงบ่ายครับ โอ้ทุกคน อันนี้ทางออกนะครับ ประตู บี ครับทุกคน นี่ครับ ให้ดู จะให้ดูบรรยากาศนะครับ อันนี้คือในส่วนที่ผ่านด่านตมมาแล้วนะทุกคนจะให้ดูนะฮะ นี่ครับ นี่ฮะทุกคนเป็นทางออกหลักนะครับ ที่นักท่องเที่ยวส่วนมากก็จะเลือกออกประตูนี้ก็ซะส่วนใหญ่ครับประตู B ครับ ประตู C ก็จะมีเช่นกันครับ แต่ว่าจะไม่มากครับถ้าเทียบกับระหว่าง B กับ C นะครับ B กับ C เป็นประตูออกสำหรับลูกค้านะครับ ระหว่างประเทศนะครับ ถ้าเป็นประตู A ก็คือเป็นประตูออกสำหรับผู้โดยสารภายในประเทศครับท่านผู้ชมนี่ครับ มาเรื่อยๆเลยครับโอ้แน่นๆจุกๆเลยครับ ทุกคนนี่ฮะเห็นแบบนี้แล้วอยากให้มีตรุษจีนทุกเดือนเลยทุกคนเนาะนี่ครับ เดือนละ สองสาม วันเลยครับ <laughs> เพราะดูเยอะมากเลย เดี๋ยวจะพาทุกผู้ชมไปดูในส่วนของโถงพักคอยนะครับ ที่จะรอขึ้นยังรถบัสครับว่าจะมีกรุ๊ปเยอะมากน้อยแค่ไหนครับ แต่ว่าโดยรวมนะครับโถงผู้โดยสารขาเข้านะครับ ระหว่างประเทศวันนี้แน่นมากทุกคนนะครับ คนจีนและส่วนใหญ่ครับ เดินทางออกมาท่องเที่ยวแล้วครับครับอันนี้คือในส่วนของห้องโถงผู้โดยสารพักคอยนะครับ โอ้โห เช้าวันนี้ วันนี้เป็นวันเป็นวันไหว้ใช่ไหมครับ วันนี้วันที่วันที่เก้านะครับ วันนี้วันวันที่เก้าจะให้ดูกรุ๊ปของชาวจีนนะครับ ไม่ว่าจีนจีนมาเลจีนสิงคโปร์จีนเวียดนามหรือจีนแผ่นดินใหญ่นะครับ วันนี้มากันเยอะมากนะครับ หลังจากที่ทำพิธีหมายถึงว่าทำพิธีที่บ้านเสร็จนะช่วงปีใหม่ครับเขาก็มาเที่ยวกันนะครับ ประเทศไทยก็เป็นจุดหลักๆอีกจุดหนึ่งครับที่มีนักท่องเที่ยวนะครับมาในช่วงนี้คึกคักมากครับท่านผู้ชม ผมได้ข่าวมาว่าที่วัดพระแก้ววันนี้นะครับโอ้โหทางเข้าแบบคือยาวมากคิวยาวมากจริงครับ ไม่ว่าที่ไหนผมว่าวันนี้นะครับนักท่องเที่ยวน่าจะเยอะที่สุดเลย นี่ครับ เป็นช่วงหนึ่งนะครับ เป็นซีซั่นหนึ่งที่บ้านเรานะครับ ดูจะคึกคักนะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นภัตตาคารร้านอาหารนะครับ ท่องเที่ยวต่างๆ ก็บรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคัก แล้วก็นี่ครับนักท่องเที่ยวเยอะมากจริงเลยชมหลั่งไหลมาไม่ขาดสายเลยให้ดูวันนี้ครับ ตอนนี้เป็นเวลาสักบ่ายสองโมงครึ่งนะครับ ให้ดูกรุ๊ปครับทุกคนวันนี้ สนามบินสุวรรณภูมิคึกคักมากให้ดูบรรยากาศ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผม
ซินเจียยุอีซินนี่ต้องใช้
ที่นี่หัวใจ
<laughs> นี่ครับต้องขออ่างเปาพี่ไกด์เขา <laughs> วันนี้รับกรุ๊ปอะไรครับพี่
<laughs> อ่ามาเลเซีย
มาเลเซีย พี่วันนี้เขาเขาเขาเริ่มเที่ยวกันแล้วใช่ไหมครับ ชาวจีน
ใช่ครับใช่ครับ
หรือว่าเป็นพรุ่งนี้ครับวันนี้วันไหว้เนาะ
วันวันนี้ไหว้เหรอใช่วันนี้ไหว้
พรุ่งนี้เที่ยว
พรุ่งนี้เที่ยว
อ๋อโอเค
แต่จริงๆบางคนก็เที่ยววันนี้นะเที่ยวเที่ยวช่วงบ่าย
อันนี้ครับ ใช่ไหมครับเนาะนี่เริ่มเริ่มเริ่มเดินทางแล้วครับพี่เนาะมาเที่ยวนี่ครับวันนี้กี่คนครับพี่กลุ่มของพี่
อ่าสิบสองคนครับ
สิบสองคนปังๆนะครับ
ครับผม
ไม่เจอหน้ากันนานมากสบายดีเนาะครับ
สบายดีครับผม
ทุกคนจะให้ดูครับบรรยากาศวันนี้นะครับพี่เขาก็มารับกลุ่มชาวเวียดนามเวียดนามก็เป็นคนจีนซะส่วนใหญ่นะครับที่เป็นอ่าประชากรของเขาครับแล้วก็มีชาวอินโดครับส่วนหนึ่งก็เป็นคนจีนครับสิงคโปร์ครับเวียดนามครับแล้วก็นี่ครับแผ่นดินใหญ่ครับจีนแผ่นดินใหญ่ก็คือเป็นจุดหลักเลยครับที่มาวันนี้ให้ดูครับว้าว ครับสิ่งหนึ่งที่ไม่ค่อยได้เห็นบ่อยคือการเข้าคิวรอคิวยาวของรถแท็กซี่นะครับทุกคนอย่างวันนี้เราได้เห็นแล้วครับนี่ครับแท็กซี่ไม่พอสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับวันนี้ครับช่วงบ่ายวันนี้ครับผมคิดว่าส่วนหนึ่งนะครับก็คือคนไทยที่มีเชื้อสายจีนครับก็คือหยุดพักผ่อนครับทำให้ปริมาณแท็กซี่วันนี้ไม่พอครับการรอคิวที่นี่ก็ค่อนข้างจะยาวมากนะครับเกือบเกือบร้อยคนเลยครับฝั่งนี้ครับทุกคนเห็นไหมฮะเราเคยเห็นช่วงแรกๆหลังจากที่เราเปิดประเทศนะครับประมาณปีพศสองพันยี่สิบเอ็ดครับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองครับแต่วันนี้เราได้เจออีกแล้วครับนี่ครับแท็กซี่ไม่พอครับนี่ฮะเห็นไหมครับฝั่งนี้ก็เช่นกันนี่ครับคือต้องทำใจทุกคนถ้าเกิดมาเที่ยวในช่วงเทศกาลนะครับช่วง high season ไม่ว่าจะเป็นทั้งสงกรานต์นะครับปีใหม่สากลหรือว่าปีใหม่จีนแบบนี้ครับก็จะนี่ครับทุกอย่างมันก็ค่อนข้างจะมีปัญหาแล้วก็ค่อนข้างจะล่าช้าครับต้องทำใจนะครับถ้าเกิดจะเลือกเดินทางมาเที่ยวในช่วง season แบบนี้ครับทุกคนให้ดูบรรยากาศครับนี่ฮะอืมอืมทุกคนนี่ครับถ้าช่วงนี้นะครับใครไม่หยุดนะครับก็เป็นช่วงทำเงินเช่นกันนี่ฮะทุกคนนะฮะบรรยากาศการรอคิวแท็กซี่ครับทุกคนเห็นไหมเยอะมากเลยนี่ฮะแท็กซี่ไม่พอครับช่วงบ่ายวันนี้ครับวันศุกร์นี้ครับทุกคนนี่ฮะโอเคนะครับท่านผู้ชมขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่นะครับของเป็นปีมังกรทองขอให้เป็นปีที่ทุกคนนะครับมีความสุขนะครับร่ำรวยสุขภาพกายใจแข็งแรงนะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าเกิดชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสำหรับวันนี้นะครับขอทุกคนที่กำลังเดินทางอยู่นะครับก็ขอเดินทางโดยสวัสดิภาพแล้วก็ขอให้มีความสุขในวันหยุดนะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ